สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะไปใช้บริการธ.ก.ส.สาขาเวียงทองกันนะครับ ไปยังไงครับ
รถประจำทางค่ะ
เราคือธนาคารเพื่อการ
ลุงครับไปธ.ก.ส.สาขาเวียงทองนะครับ ครับผม
เกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยัง
วันนี้เราจะมาใช้บริการอะไรครับ
วันนี้ว่าจะมาฝากเงินค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าธ.ก.ส.สาขาเวียงทองมีบริการมาตรฐานขั้นตอนการทำ GECC อย่างไรกันบ้างค่ะ
วัดอุณหภูมิครับ แล้วก็ตรวจวัดไข้มีเจลล้างมือให้บริการด้วย
ขณะนี้เวลาเที่ยงพอดีนะครับธ.ก.ส.สาขาเวียงทองนะครับ ให้บริการแม้แต่ช่วงพักเที่ยงนะครับ มีเจ้าหน้าที่หมุนเวียนกันตลอดนะครับ สามารถมาใช้บริการช่วงเที่ยงได้นะครับ
การติดต่ออะไรครับ
มาฝากเงินค่ะ
ครับเดี๋ยวรบกวนแกไปฝากที่เรียบร้อยแล้วครับ
ระดับรอยยิ้มระดับรายได้เท่าไรระดับชีวิตคนไทยที่เรายกขึ้นมา ระดับไกล ระดับไกล ระดับหัวใจ ที่มันแน่นหนา
ฝากเงินค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูจุดบริการของธ.ก.ส.สาขาเวียงทองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จุดแรกนะครับเป็นจุดบริการเครื่องดื่มแล้วก็กาแฟนะครับ ลูกค้าที่มาใช้บริการสามารถมาดื่มกาแฟหรือว่าน้ำดื่มได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดต่อมาจะเป็นจุดบริการสืบค้นข้อมูลแล้วก็ฟรี Wi-Fi นะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยงานราชการต่างๆ สามารถเข้ามาใช้บริการตรงจุดสืบค้นข้อมูลได้ แล้วจุดต่อไปนะครับ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารนะครับของธนาคารนะครับ มีตั้งแต่โบรชัวร์ผลิตภัณฑ์ของธนาคาร แล้วก็มี product catalog นะครับสำหรับลูกค้านะครับดูผลิตภัณฑ์ธนาคารว่ามีอะไรบ้าง อีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นจุดบริการวัดความดันและก็ชั่งน้ำหนักนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดให้บริการผู้พิการนะครับกริ่งนะครับกดเรียกพนักงานนะครับ สามารถเรียกพนักงานมาให้บริการตรงนี้ได้ครับ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะแยกเป็น2ฝั่งนะครับ เป็นห้องน้ำผู้พิการผู้สูงอายุ และก็สตรีมีครรภ์ ด้านในนะครับจะมีกริ่งสำหรับเรียกพนักงานกรณีที่ผู้พิการหรือผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือ ด้านนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำบุคคลทั่วไปปกตินะครับชายหญิงนะครับสามารถใช้บริการได้เลยด้านนี้นะครับ
ระดับนู้นระดับนี้ระดับที่ดีต้องเป็นอย่างไร ระดับรอยยิ้มระดับรายได้เท่าไรระดับชีวิตคนไทยที่เรายกขึ้นมา ระดับไกล ระดับไกล ระดับหัวใจ ที่มันแน่นหนา ระดับความรักก็คงต้องใช้เวลาไม่ต่างกับเราที่มาเติมหัวใจให้กัน